สิบสอง เสียงดังเลยเด้อเสียงดังมากค่ะ เบคอนจ้ะ เบคอนกับไอ้ ไข่ดาวแต่จะเป็นดาวไหม สิเละบอกกระทะมันอันนี้ไหมกระทะมันไม่ค่อยดีแล้วผิวที่ว่ากระทะที่เคลือบน่ะ เบคอนเลยจ้าสวัสดีค่ะไปออกนอกบ้านนะมื้อนี้ที่บ้านหลายมื้อแล้วบ่ไปไสมาไส แต่ อะไรเนี่ย เบคอน แม่ใหญ่นกจะทำเบคอนให้สามีไม่ได้อ่านเด้อคอมเมนต์เยอะๆเขาเป็นบ้าไล่เลย ไปบ้านงานในข่อยบอกในเรื่องมันเจิม ก็ไปเจอน้องบ้านมันก็ต้อง ทำความดีก่อนมันว่า อันเขาก็ได้ใส่ดอก ทางงานมันยาสาไถไปนี่ เพราะว่า เราซื้ออาหารสำเร็จมาอยู่นะ นี่เลยนะคะ เอาที่กระเด็นเนี่ย เสียงดังหน่อยนะคะ ไม่พอหัวก็จะเดินมาด่าให้ว่าพูดอะไรเสียงดัง นี่เลยจ้ะ เปิดเสาไหม เพราะว่า เสียงดังหน่อยเด้อ เบคอน ไฟอย่างแรงเลย ทอดกรอบๆไฟยัง บริใส่เกลือเป็นอย่างหนึ่งก็ใส่ที่ไหน ขึ้นไหนดิ ไฟไม่เห็นเห็นเลย ขอ ขอนั่งขอนั่งเดี๋ยวพวกกล่องมันเห็น เอาเขาก็เฮ็ดอัน เสน่ห์ไปจวักเห็นบ่นี่ แค่เขาถามอัน เล่าอะมีกับเขาวเราอยู่ข่อยก็ถามว่า อันเธอสิให้ฉันเฮ็ดกับข้าวบ่มีกับข้าวอยู่นั่นไม่ต้องทำ เอ่อฉันอยากทำเบคอนให้เธอว่าซั่น บอกเขาได้นี่ฉันอยากทำเบคอนให้เธอเออมันก็ดีนะฉันไม่ได้กินนานแล้วว่าซั่น ฉันยากได้ข่อยนี่ แล้วก็ ไส้กรอกนะจ๊ะ ก็จะมีอันนี้ ก็มีเบคอนใส่กรอก กับมะเขือเทศก็จะใส่ทั้งลูกเลย ทำไมไฟไม่ร้อน นี่เลยจ้ะ ก็สิแกงใส่พริกพริกให้เราสามเม็ด เราสิว่าจังไหน เราเราก็เคลียร์ถิ่มเราก็กินดอก เราเคลียร์ถิ่ม ไม่ร้อนเหรอก็เปิดเบอร์สุดแล้วนะก็ไม่เอาเกรียมมากจ้ะ ข่อยบ่ได้ทอดเนยนะข่อยทอดใส่น้ำมันพืชจ้ะ แล้วก็ใส่แบบนี้เลย ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็กินง่ายอยู่ เป็นคนกินง่ายนะ ก็ไส้กรอกแบบนี้เลย นี่แหละเสน่ห์ปลายจวักเพราะว่าสามีค่อยเขาไม่กินอาหารไทยนะเพราะว่าท้องเราบ่ดีอะนะเป็นหยังที่สามีถึงบ่กินอาหารไทย เราท้องบ่ดี อาหารน่ะบางอย่างน่ะเรารู้เรากินได้บ่ได้จังซี่น่ะ กินพวกอาหารมีนมก็บ่ได้อีกเด้ ต้องใส่ที่แบบว่า พวกแพ้นมพวกอิหยังถ้าสิกินอีหลีนะพวกนมนมที่บุคคลแพ้นมกินได้จังซี่น่ะ แล้วก็ นี่ก็มักกะราอันง่ายไง พวกใครแล้วกินง่ายไม่เรื่องมากจังซี่นะ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้บอกเฮ็ดดอกอันมันยาสาไทยข่อยหั่นน่ะ เขาบ่ได้ยากดอกของซ้ำคือ เขายืนเขายืนปอกกันนะจ๊ะ มันจะเป็นไข่อะไรไม่รู้เพราะว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเคลือบกระทะนั้นมันอันนี้แล้วมันมันเริ่มมัน หลุดออกแล้วนะ โอ้ ถ้ามันเละก็กินแบบเละๆแหละที่รัก นี่แหละ ค่อยก็ใส่แบบลูกไปเลย แต่พริกขอยสิแกงเล่าแต่ว่าข่อยคิดว่าเราเราเคลียร์ถิ่ม อืม ต้องนั่งนะคะเพราะว่ามันจะไม่เห็นหัวค่อย มักเละนะ ก็เข้าใจว่าเป็นอย่างมันติดนะ จะใส่งานมาโดนแล้วเนาะ ไอ้กระทะอันนี้ อุ้ย อย่าได้อย่ากระเด็นใส่ค่อยนะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เบคอน ไข่ แล้วก็ไส้กรอกฝรั่ง แล้วก็ใส่อันนี้ให้มันเป็น มีสีสันนิดนึงอย่าแตกพวกผ้าพวกพระนะคะ เห็นบ่มืดเลยเด้ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะ มื้อแรกงานไม่พัชรีสิจะสิได้นำไปตัว ช่วงนี้มีเวลาไปเนาะ <coughs> ช่วงนี้มีเวลาไปหาดูหมอลำกลับดึกนิดหน่อยสามีไม่ว่าหรอก สามีค่อยใจดี อุ้ย ติดหมอไหมกระทะตะกอนมันเป็นอย่างเนี้ย แล้วเดี๋ยวนี้มันมักสุกเราไม่เข้าใจ เราเราบ่ค่อยมักสุกปานใดเราว่าให้พ่อแบบว่าเนี่ยเราก็ขึ้นเลยสินะไข่ดาว กินไข่ดาวไข่แฝดจะได้มีลูกแฝด นี่เลยจ้ะมื้อเจ้าเฮ็ดให้ผัวกินเด้อคนไทยก็เฮ็ดอันอาหารไทยแม่นบ่ อันบ่อยากเฮ็ดดอก มันยากกว่าไทยข่อยนี่ อันเขาบ่ได้ยากเด้คนหลังหาแนวยากให้เจ้าของข่อยนี่มักหาแนวยากเจ้าของ อ่าคนที่บ้านเขาไม่เรียกได้เรียกร้องให้เราทำนะแต่เขาเขาเฮ็ดจังซี่เขาก็ชอบเด้อเหมือนว่าเราเป็นห่วงเขาสินะ ถ้าปวดแขน นี่เลยก็เสร็จแล้วจ้ะก็ไม่เอาสุกมากไข่แต่ว่าเราก็ว่า สุกมากๆก็ดีแล้วเราว่าเสร็จแล้วแต่ว่า นี่มีแค่นี้เลยแล้วก็ คอยจะแกล้งเล่าใส่พริก แต่เราใส่หูว่าเราบ่กินเราเคลียร์ถิ่มแต่คอยจะใส่ อืม ถามผัวแน่ผัวอยากกินอีหยังนั่นเออก็แม่นบางคน ก็สนใจผัวเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องดูแลกันละกัน ก็แล้วแต่นิสัยผัวไผมันเนาะนิสัยแตกต่างกันไปว่า คนที่อยู่นั่นจะรู้นิสัยนะ คนอื่นอ่ะคนนอกไม่รู้หรอกเราควรปฏิบัติกับสามีเรายังไง ปฏิบัติดีจนเขาอัน ย่นหนีให้หมดพุ่นละ นี่เลยไม่ยากดอกอัน นี่ ที่ยังกันที่ร้านอาหารอ่ะอ่า เบรกฟาสต์อาหารเช้าบ่ เขาเฮ็ดอยู่บ้านสบายสบาย ไปเบิ่งยูทูบสลัดสลงสลัดมันสิก็ง่ายพริกจ้าเราสิเราบ่ให้ก็ดอกเอาพริกใส่น่ะแต่ว่าเราเราสิเคลียร์กินเราบ่กิน เขาอยากให้เรากินนะเราเคยกินแล้วเราท้องเสียเราก็ว่าเราบ่อยากกินพวกพริกอะ เสร็จแล้วจ้า ให้ไปบอกน้ำแน่ก่อนก่อนสิออกนอกบ้าน พาไปดูอ่ะสิพาเขาป่าเด้อมื้อนี้เด้อ ไปดูทิวทัศน์ที่สวยงาม อารมณ์ตอนนี้สิพาเขาป่าจังหน่อยก็สิเปลี่ยนอารมณ์เด้ เปลี่ยนอารมณ์ แล้วพักกันนี้แล้ว ว่าอย่างเราสิหายนะ นี่เลยไปให้มันเหลืองกว่านี้ก่อน ให้มันเหลืองนิดนึง เสน่ห์ปลายจวักง่ายๆพูดแล้ว นี่เลย สวัสดีทุกท่านค่ะ ละออ <laughs> แม่ละอออัน ข่อยก็ว่าง ช่วงนี้ว่าง ว่างไหมถึงไม่รับงานไง งานนี่เด้ผมเป็นคนตกงานไปทีแต่สามารถเลือกทำงานได้จังซี่นะ ไปเสียมันเหลืองมันมีไส้กรอก ไส้กรอกอ่า ฝรั่งอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานนะสวัสดีทุกท่านจ้า สิออกนอกบ้านไปตะแลดแปดแปะสวัสดีค่ะบุญกง สิออกนอกบ้านไปตะแลดแปดแปะเขาก็ต้อง อันหาในอย่างเจ้าของผัวข่อยเราบ่ได้บอกข่อยเฮ็ดเด้ เขาไม่ได้บอกนะว่าทำแต่ว่าเฮาฮู้ไงว่า ก็ถามเขาแน่เนาะบ่แม่นว่าเขาบ่ปากบ่เว้าจะไม่ใส่ใจกันเลยก็ไม่ใช่ คนอยู่นำกันแม่นบ่ ชีวิตคู่อะต้องดูแลกันและกันนะ บ่แม่นสิอำเภออันตามอำเภอใจอยากเฮ็ดนั่นนี่แต่ว่าผัวเมียนี่อยู่ด้วยกันต้องรู้นิสัยกันแหละว่าเฮาสิปฏิบัติกับเขาแบบใดอะ ไปเบิ่งหมอลำเบิดคืนเนาะมื้อแลงก็สิไปก็เฮ็ดความดีนะเป็นหยังซาเฮ็ดเบคอนซื่อๆ <laughs> อนุสรา นั่นมื้อแลงมื้อแลงใหม่พัชรา พัชราพรใหม่วัชรี บอกไปทั่วทีบเลย ใหม่วัชรีนะคะคืนนี้ค่ะ ถ้าฟังไม่ผิดนะเจอกันที่หน้าฮ้านได้เลย แต่ว่ากันบ่แล้วดอกเว้าเรื่องเด้า เพราะจังได๋ก็บ่แล้วมื้อนึงต้องไปหาต้องไปเห็นตัวจริง แบบ ประทับใจในการเด้า <laughs> ปิดเตานะคะ แล้วก็ ก้อยก็จะให้มันเกรียมเกรียมเอ้าไม่หรอกพอแล้วให้เกรียมเกรียมนิดนึง ก็ไม่มีอะไรมากแต่รอบนี้เขาไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่เนาะ มีพริก แล้วพอกินเราก็ใส่ไปสิเบคอนแล้วก็ อันนี้ มะเขือเทศมะเขือเลนแล้วก็ไข่แฝดบำรุงสามี เผื่อเราจะได้มีลูกแฝดเผื่อบิ๊กจะได้มีน้องแฝด ลายไปทัวได้เท่าเลยมาเอาลูกดิ นี่เลยเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ปิด รำคาญค่ะก็ต้องปิดสิค่ะ มามามาบอกเรื่องอะไร เรื่องเดา มาพูดเรื่องเดากัน แต่อันดับแรก เอ้า อันดับแรก เขาก็ต้อง กินยาก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงเดาหน้าฮาน เจ้าว่าภาษา กินยาก่อน คุณหมอบอกว่าคุณต้องกินยาตามอ่าตารางยานะ ไม่งั้น อาการจะกำเริบ วันนี้วันพระวันศีลบ่ อันไอบลู นี่เลยยาค่อย เห็นยาละนายเด้ นี่เลยยาค่อย มีชื่อผู้ป่วยอยู่ แต่ กินยาดูแลสุขภาพ เราจะได้มีลมหายใจต่อ อัน ป่วย เป็นนั่นเป็นนี่ก็ต้องดูแลเจ้าของถามว่า ย่านเป็นนั่นเป็นนี่มันหาไม่ได้ดอกบอกเรื่อง เป็นเรื่องป่วยเนาะ มันหาบ่ได้ ไม่ไม่เพชรรี่มือมือแรง ช่วงนี้มีเวลาเราก็ต้อง มีเวลานะ มีเวลาเพิ่น แต่ก็บ่แน่มื้ออื่นอาจจะไปรับงานก็ได้บ่รู้แล้วแต่อารมณ์ข้อย แล้วแต่อารมณ์ค่อยเลย เอายาเก็บไว้ที่สูงห้ามเด็ก แตะ อุ๊ย ข้อยสิเว้าเรื่องอัน เด็กน้อยหลงกินยาอยู่เนาะข้อยสิเว้าให้ฟังอยู่ดอก ข้อยรู้สึกผิดทุกมื้อนี้อยู่ แต่มื้อนี้เว้าส่ำนี้ก่อนหลายเรื่องที่น่าสิเว้า มันเป็นการ ประมาทเผลอเรอบ่ลูกของหมู่ข้อยแหม แบบยาวางไว้นี่ล่ะมื้อหน้าสิเว้าเว้าหลายเรื่องแล้วมื้อนี้ จ่มหลายเรื่องแล้วเอาทีละเรื่อง คิดได้เรื่องใดก็เว้าเรื่องนั้น แม่ยายนวลเบิ่งข่อยบ่เป็นนะนั่นข่อยอยากให้แม่ข่อยกดเป็นแหม แต่ว่ากดรับเป็นแล้ว หลังจากมื้อเช้าที่ข่อยไลน์แล้วเนาะ บิ๊กเลยโทรมานะสามคนนะ <laughs> บิ๊กว่าจะโทรหาจะโทรหาอย่างหน่อยนั้นมื้อละเทื่อถ้าว่าง ว่ายายจะรับโทรศัพท์อัน บิ๊กโทรมานะเลาก็รับเป็นตั่วล่ะ <laughs> โทรกลุ่มอะนะ อัน หลานถามว่า ยาย อันคุณยายรับเองหรือว่าไผกดรับให้ยายรับเองว่าซั้นเก่งเก่งเก่งเดี๋ยวสิโทรหาใหม่เด้อ <laughs> คุณแม่รับโทรศัพท์ไปแล้วดีใจนะคะ เจอกันนะฮ้านใหม่พัชรีนะคะ ข่อยอาจจะบ่เข้าไปเบิ่งแต่ข่อยอาจสิเบิ่งย้อนหลังก็ได้ แต่ ใช้โปรไฟล์อื่นเข้าไปดู เพราะว่าข่อยไปตะแลดแป๊ดแปโพด มันหยังหนู หนูวิจะจะดูจะดูเวทีเอ่อจะดูคณะอื่นไหมเดี๋ยวซื้อให้ อันนางนางอันจองล่วงหน้า คุณวิ คุณวิเขาจองล่วงหน้า จะดูคณะอื่นก็จัดให้นะจ๊ะ เพราะว่านางจ่ายก่อนล่วงหน้าเลย อืม ฉันจัดให้เธอก็ติดต่อฉันเลยฉันก็ซื้อให้คือเก่า มีเวลาเบิ่งบ่ล่ะเฮ็ดงานหลาย อย่าทำเยอะนะหนู เดี๋ยวบ่ได้ใช้เงินเดะ คือฉันนี่เป็นคนตกงานไม่มีรายได้ วันไหนจะอดตายค่อยวิ่งไปทำงาน <laughs> เอาแบบฉันนี่ อิหยังมากมายเมื่อยเว้ย เหนื่อยนะจ๊ะ วันนี้จะทำอะไรกินดี อยากกินอ่อมไก่บ่ คั่วไก่บ่ หรือจะกิน ก็คิดอยากอีกว่า ข้า ข้าวมันไก่ เจ้าลองกดหม้องนี้เด้อข้อยแม่งแม่งเวลาข้อยกดมา เฮ้ย หรือสินอนวันจักหน่อยก่อนบ่ สิบ่ได้เมื่อยเวลาเบิ่งอั่น หมอลำมื้อแลง โอ้ ส่งอะไรมา เสียใจกับน้องหยกด้วยวันนี้น้องหยก เสียใจกับ น้องหยกด้วยน้องหยกอัน แมวเนาะแมวอัน เสียใจด้วยค่ะคุณป้า อะไรเนี่ย ชื่อเฟซย่านวลอ๋อ เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวนี้เรามีแฟนคบแฟนคลับเด้ เจ๊นวลคนโก้ เดี๋ยวจะแคปหน้านี่ไปให้ เพราะบางคนเขายังบ่ฮู้ไง เข้าไปดูในในหน้าเฟซพี่สิ เจน หน้าเฟซไอ้ดกไหม ปิดเสียงก่อน สาวบ้านสาวซ่องเขา โอ๊ย ห่วย ลืมเอาเสียงออก เฟซแม่ใหญ่นวลนะเขียนว่านวลจันทร์วรยศ อันโปรไฟล์สวยๆนั่น มิสอุดรน่ะ โปรไฟล์เล่าน่ะ เดี๋ยวแคปให้นะเจน หลานสาว หลานสาวคนหนึ่ง น้องเจน อันมันจังอ่ะเนาะเจนเนาะ เจน อันยำอัน เดี๋ยวเราส่งไปเฮ้อ เพราะว่าเผลอยายโดนละได้อั่นคุยกับประเดิงนะ ปึ๊บ เจ๊นวล มาดามนวล เป็นมาดามเนี่ย มาดาม สิไปยโสธรต้องเอาสินไหมไปเสี่ยงเด้ นี่เลย ส่งให้เด้อเจน เพราะว่าลูกหลานเนี่ยเขายังบ่ฮู้ว่าเรามีอันนี้เนาะ เรามีเฟซจั่งซี้นะ แบบว่า พี่น้องเขาสิโทรหากันจั่งซี้ก็สิใช้กันโทรจั่งซี้นะ เพิ่งหัดเล่นเฟซเนาะ ฝากกดติดตาม เอ้ย ฝากกดอ่า ติดตามยายนวลเนี่ยไม่มีช่อง YouTube ค่ะ เฟซนี่แหละค่ะ เพิ่นหัดเล่น เจน นี่เด้อเจน นี่เลย ส่งแล้วจ้า เอาค่อยเว้าเรื่องหยังเรื่องแมว โอ้ยเสียใจด้วยค่ะ แล้วก็เราก็เลี้ยงอัน คุณป้าแก้วใจเนาะเราเลี้ยงแมวเรามาแมวเร่ร่อนมานะเราก็เลี้ยงมาหลายปีแล้ว เอาเลี้ยงหมาก็แพงหมาเลี้ยงแมวก็แพงแมวเลี้ยงคนก็แพงคนได้แม่นบ่ก็เสียใจนิดหน่อยแต่ไม่จากวันนี้วันใดวันหนึ่งก็ต้องจากกันบ่ว่ามนุษย์หรือคน โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อเสียงปึงปังปัง ประทานโทษด้วยค่ะเพราะลืมเอาเสียงอ่าเตือนออก เสียงแจ้งเตือนออก ข้อยอั่น สิพาหมู่เจ้าไปอันนี้ ไปเดินป่าบ่ได้ไปหาเห็ดจ้ะบ่มีอารมณ์หาเห็ดเพราะมันเยอะแล้วข้อยต้องการลุช่องฟิต ข้อยต้องการเพราะหยังหนึ่ง มันอยู่โดนแล้วแบบอยากละลายออกเผื่อนะเผื่อได้ไปไทยนี่คือข้อยพยายามสิ ให้ตู้มันว่างเพราะหยังมันกินไฟ เราต้องลดค่าใช้จ่ายในบ้านช่วยกัน <coughs> แม่นข้อยบ่ได้ออกค่าไฟค่าอิหยังก็ช่างแต่ก็จิตใต้สำนึกเราเรารู้ว่า อ่าสามีเราไม่ได้มีเงินมากมายอะไรที่ save ได้ก็ save เนาะในระหว่างข้อยอยู่แล้วข้อยไปข้อยก็บ่ได้ช่วยเหลือหยังเลาดอก แต่ว่าข้อยพยายามสิว่าเพราะว่าของบ่แม่นอาหารเลาจั่งซี้นะเลาก็บ่ได้บังคับดอกแต่ข้อยคิดว่าข้อยอยากล้างตู้จั่งซี้นะอยากถอดปลั๊กจั่งซี้ช่องฟรีซน่ะ ช่องฟรีซมีสองอันนะอันที่สาม อยู่ข้างล่างข้างห้องเก็บของ หรือจะพาไปดูอ่าโอ๊ยข้ามย่างไปของหลายอยู่ข้างล่างวันหน้าแล้วกันดูห้องใต้ดิน อ่าอย่าเพิ่งส่งอะไรมานะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่อยลืมเอาเสียงเสียงแจ้งเตือนออก ตั้งแต่ สามหมื่นคนเหลืออยู่หมื่นกว่าคนเองเนี่ย เออค่อยว่าสิอ้างอันห้องเก็บอันห้องใต้ดินเป็นตาย้านบ่บ้านนี้มีห้องใต้ดินได้ว่าซั่น เออ มีห้องใต้ดิน เอาผัวไปขังเวลามันเว้าบ่รู้เรื่องสิไปขังไว้ข้างล่าง เย็นเด้อห้องนั้น ห้องเย็นสามารถเก็บผลไม้หยังได้แบบโดนเลยแหละ มื้อนี้สิพาไปป่า แต่ไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะจ๊ะ ไม่มีอารมณ์จ้ะ อันไปป่าไหมแน่บ่ป่าแถวนี้ดอก เออแม่นอีหาที่อารมณ์ข้อยก็สิเปลี่ยนแบบว่าบ่ไปแล้วจั่งซี้น่ะข้อยเป็นคนประเภทนี้ เป็นคนที่แบบว่าสีแบบศรีธัญญาขึ้นได้แบบสมองข้อยนี่เปลี่ยนได้ตลอดเว้าตอนนี้เปลี่ยนอีกตอนเปลี่ยนปึ๊บปั๊บ อุ๊ยข้อยยังบ่ได้กินข้าวกินยาบ่ได้เพราะคุณหมอว่าต้องกิน หลังอาหารข้อยลืมข้าวข้อยสิกินหยังล่ะข้อยสิไปตลาด อาหารฟินข้อยบ่อยาก โอเคเด้อจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิไลฟ์ทุกหนึ่งชั่วโมง เออไปเบิ่งโลดมาเบิ่งข้อยโลดมาเบิ่งพี่บ้าเว้านี่เว้าอยู่ผู้เดียวนี่